สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสอนเรื่องวิธีการทำชิ้นกระโปรงกางเกงที่เราจะเอามารูดติดกับตัวเสื้อในก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นแพทเทิร์นแยกออกมา เพราะว่ามันสามารถ ทำเป็นชิ้นที่เอาไว้ใช้เป็นกางเกงตัดต่อแยกกันได้ด้วยนะคะ เราก็เลยทำแยกไว้นะ ขั้นแรกเลยค่ะ ให้คุณ วัดจากริมกระดาษลงมา 3 เซนนะคะ เมื่อวัดจากตรงนี้มา 3 เซนแล้วนะคะ ก็วัดจากริมกระดาษนี้เข้ามาด้วยจะประมาณ อันนี้จะเป็นการเผื่อนะคะ ว่าเราอยากจะให้ตะเข็บ ขาในเนี่ยค่ะ ประมาณเท่าไหร่นะคะ อย่างอันนี้เนี่ยครูก็จะตีเอาไว้สักประมาณ นิ้วหนึ่งนะคะ เส้นนี้นะคะ ตียาวจนสุดกระดาษเลยนะ อันนี้นะพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็วัดเอาความยาวของขากางเกงก่อนเลยนะคะ ขากางเกงที่เราจะใช้ในคลิปนี้นะคะ จะอยู่ที่ความยาวประมาณ 39 นิ้วนะคะ เราก็วัดจากเส้นเอวเนี่ยนะคะ นี่คือเส้นเอวนะ วัดลงมา 39 นิ้วนะคะ จากเส้นเอวนี้นะ วัดลงมานะคะ อันนี้เราเบรกไว้ก่อนที่ 22 นิ้วก่อนหนึ่งครั้งนะ เผื่อสายวัดเลื่อน แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือเผื่อว่า เป็นตำแหน่งของเส้นเข่าด้วยนะคะ 22 นิ้ว อันนี้จะเป็นเข่าของคนที่สูงถึง 170 นะ แต่ถ้าเกิดของคนเนี่ยที่สั้นกว่าเนี่ยก็จะขึ้นมาอีกประมาณ 2 เซนตรงนี้นะคะ ก็คือ 56 อันนี้ประมาณ 58 นะ ก็คือ 22 นิ้วเนี่ยตรงนี้นะ จากตรงนี้ค่ะ 22 นิ้วแล้ว เราก็เลื่อนสายวัดลงมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ให้มันได้ถึง 39 เท่ากับความยาวที่เราต้องการนะ มาเริ่มจากการ วัดเส้นกลางหน้ากันก่อนนะคะ กลางหน้าหรือกลางหลังนี่แหละก่อนเลยนะคะ ปกติแล้วเงื่อนไขในการสร้างกระโปรงกางเกงอะค่ะ ก็จะเป็นเป้าที่ค่อนข้างกว้างหน่อยหนึ่ง ในความคิดของครูนะคะ มันก็คือการเอาขนาดเป้ารวมอะที่เป็นเป้ากว้างตรงนี้เนี่ย ประมาณสัก 19 เซนรวมกันนะ โดยที่ครูจะใช้ชิ้นหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7.5 นะ แล้วก็ชิ้นหลังอีกส่วนที่เหลือก็คือ 11.5 แบบนี้ อันนี้คือสูตรที่ครูใช้ประจำอยู่นะคะ ถามว่าทำไมครูถึงไม่ทำเท่ากันเลย เพราะว่าครูไม่อยากให้เป้าหน้ามันยื่นมากไปนะคะ ครูก็เลยให้มันไปอยู่ข้างหลังที่เป็นพื้นที่ของก้นซะแบบนี้นะ ก็จะออกมาดีกว่านะคะ เป้ายื่น ชิ้นหน้า อยู่ที่ 7.5 อันนี้ก็เป็นเป้ายื่นหลัง 11.5 แบบนี้ เมื่อเราเห็นว่ามันเป็น 11.5 แบบนี้ เราก็วัดจากริมกระดาษเนี่ยนะคะออกมา 11.5 มีเส้นตรง อันนี้จะเป็นเส้นกลางหน้าลงมาแบบนี้ เราก็ตียาวๆลงมาหน่อยหนึ่ง นะ ว่าเราไม่รู้ว่าเป้าจะอยู่ที่ตรงไหน ตรงนี้นะคะ เราก็จะเป็นยื่นเท่าขนาดเป้ายื่นที่เราจะใช้คือ 11.5 เซน อันนี้คือเป็นของชิ้นหลังเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตีกำหนดตรงส่วนที่เป็นตำแหน่งเส้นสะโพกกับความลึกของเป้ากันนะคะ เส้นสะโพกนะคะ ปกติแล้วเนี่ย นะ บางคนจะใช้จากเอวลงมา 20 เซนแล้วขีดเลย อันนั้นก็ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดสมมติว่า บางคนนะไม่ถนัดเนี่ยก็จะใช้ขนาดเป้าเป็นเกณฑ์ในการสร้างเลย ยกตัวอย่างเช่น อย่างกรณีนี้เนี่ย เป้านะคะครูจะใช้อยู่ที่ประมาณสะโพกขนาดนี้นะ แล้วก็ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ 165 เนี่ย เป้ารวมเนี่ยอยู่ที่ 66 เซน หาร 2 เท่ากับ 33 ลบ 5 เท่ากับ 28 ก็จะออกมาอยู่ที่ 28 ตรงนี้ อันนี้คือเป้า นะคะ เป้าลึก เป้าลึกสำหรับกางเกงธรรมดาทั่วไป สูตรตัวนี้เนี่ยใช้สำหรับการสร้างกางเกงธรรมดาได้นะ แต่ตัวนี้เนี่ยครูเอามาใช้กับการดูกระโปรงกางเกงนะคะ จากนั้นตรงส่วนนี้ค่ะ เราจะวัดขึ้นไปอีกประมาณ 6 เซน หรือคือประมาณ 2 นิ้ว 1/4 ตรงนี้ก็ได้อยู่นะคะ ตำแหน่งเส้นตรงนี้นะคะ จะเป็นเส้นสะโพก เอาไม้บรรทัดวางตั้งฉากแล้วขีดทั้งสองข้าง อันนี้จะเป็นเส้นสะโพก ที่เอาไว้ใช้ ตอนนี้เราได้เส้นเอวเส้นสะโพกแล้วนะ จากนั้น จากเส้นเอวนี่นะคะวัดลงมาเซนหนึ่ง วัดลงมาเซนหนึ่ง เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าตำแหน่งที่ต้องพับเก็บของเอวหน้าของชิ้นหลัง แล้วก็ตำแหน่งการยื่นหย่อนลงของหน้าท้องของชิ้นหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะต้องเก็บตรงนี้เข้านิดหนึ่งนะ พอเราได้มาแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราก็วัดตรงนี้เลยค่ะ จากเส้นที่เรามาร์คเอาไว้นี่1เซนนี่นะ ลงมาจนถึงเส้นเป้าลึกที่เป็น 28 เซนเนี้ยที่เราวัดไว้ตอนแรกเนี่ยค่ะ ตอนนี้เราจะได้อยู่ที่ 27 เพราะว่ามันลงมาตรงนี้1เซนเนาะ แบ่งออกมาเป็น3ส่วนค่ะ 3 ส่วน 27 หาร 3 เท่ากับ 9 แบ่งขึ้นมา 3 ส่วน มันจะอยู่ที่เส้นนี้ ตำแหน่งนี้แหละค่ะที่จะเป็นตำแหน่งที่เราเอาไว้สำหรับใส่พวกซิปหรือว่าตำแหน่งในการโค้งเป้าทั้งหลายแหล่ซึ่งพอเราได้ตรงส่วนนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะเราก็สามารถสร้างต่อได้แน่นอนว่าสูตรนี้เราก็เอาไปใช้ในการสร้างพวกกางเกงทั่วไปได้นะคะ เอาไม้บรรทัดวัดตั้งฉากจากไอ้ตัว1เซนเนี่ยออกมานะ ตัวนี้นะคะเส้นนี้เนี่ยจะเป็นเส้นกลางหน้า กับกลางหลัง นะเส้นนี้นะเป็นเส้นทั้งกลางหน้าและกลางหลังนะคะมาร์คที่ตำแหน่งนี้ถ้าตัวนี้เป็นกางเกงที่มีซิปนะคะเราก็จะใช้ดูตรงนี้เป็นเกณฑ์ในการใส่ซิปของเราด้วยนะคะ อาจจะวัด ลงมาสักครึ่งนิ้วจากตรงนี้มาก็ได้ให้มันอยู่ช่วงใกล้ๆกับสะโพกหน่อยก็ได้หรือว่าถ้ากางเกงตัวนี้หลวมเนี่ยก็จะลอยขึ้นมาหน่อยประมาณนี้นิ้วหนึ่งนะคะ จากนั้น จากตรงนี้นะคะเราก็จะมาทำการ ตีเส้นตรงส่วนที่เป็นเป้าลึกของกระโปรงกางเกงกันบ้าง วิธีคำนวณนะคะเป้าลึกของกระโปรงกางเกงนะมีอยู่2แบบด้วยกัน สูตรแรกก็คือเอาเป้านี่แหละค่ะ66นะคะ บวก หย่อนเลยนะคะ7เซน แล้วก็หาร2ลบ5นะคะสูตรนี้เราจะลบออกมาได้อยู่ที่ 31.5 เซน หรือแบบที่2แบบที่2อันนี้จะเป็นอันที่ครูชอบใช้มากกว่าในกรณีที่ใช้กับพวก กระโปรงกางเกงแบบนี้นะเพราะว่ามันจะสามารถเอาไปใช้พวกกางเกงแยกได้ด้วยแต่ตัวนี้เนี่ยสูตรเนี้ยมันใช้กับจั๊มสูทที่เราแบบไม่อยากให้เป้ามัน ยานมากๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช้ตัวนี้ได้เนาะแต่ว่าตอนนี้เราจะใช้โปรงสูทที่เป็นกระโปรงกางเกงอยู่เนาะ ในเมื่อเราจะใช้กระโปรงกางเกงนะคะที่เป้าค่อนข้างยานหน่อยครูก็จะมาใช้สูตรที่2สูตรที่2คืออะไรเราจะใช้สะโพกเป็นเกณฑ์ค่ะสะโพกเนี่ยอยู่ที่98ขนาดสะโพกของคนใส่เนี่ยอยู่ที่98เราเอา98เนี่ยหาร3เลย นะหาร3จะได้อยู่ที่ประมาณ 3 2.5 จากนั้นเราจะใช้ตัวนี้แหละค่ะเป็นเกณฑ์ เพราะว่าคุณอยากได้กางเกงที่ค่อนข้างหลวมมากๆนะคะอันนั้นหน้าเป้าทะยานหน่อยเนี่ยมันจะดีกว่าถ้าเกิดมันสูงมากแล้วมันตื้นนะคะเวลาทำออกมามันจะดูไม่ balance เท่าไหร่เราก็จะใช้ตัวนี้มาประมาณ 32.5 32.7 ได้อยู่ ก็วัด จากตำแหน่งข้างบนสุดนี้นะลงมา เส้นยื่นออกไปแบบนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งของเป้ากระโปรงกางเกงนะคะ จากตรงนี้นะคะ ตอนนั้นเราบอกเอาไว้ว่าเป้ายื่นเนี่ยของข้างหน้าเนี่ยเอา 7.5 เป้ายื่นข้างหลังเอาอยู่ที่ 11 นะคะ ดังนั้นเนี่ย 11 เนี่ยเราก็สามารถแต่งโค้งข้ามมาได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นของชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าเนี่ยเราก็ จะใช้อีกสีหนึ่งอันนี้ครูก็จะใช้เป็นสีเขียวเนาะ สีเขียว 7.5 อันนี้จะเป็นเป้ายื่นของข้างหน้านะคะ ยื่นมาเส้นนี้ อันนี้เป็นของข้างหลัง เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ เราก็จัดการเอาไม้โค้งแต่งค่ะ หรือว่าบางคนจะใช้มือแต่งก็ได้ แล้วแต่เลยนะ กรณีนี้ แต่ว่าเพราะตัวนี้มันเป็นเป้าที่ค่อนข้างยานอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ต้องซีเรียสมากเนาะ ให้มันไล่ตามเส้นสีแดงที่เราแต่งเอาไว้นี่นะ ยาวลงมานะคะ อย่าให้มันควักเข้าไปนะ แล้วก็อย่าให้มัน ป้านมากนะคะ ไม่งั้นเป้ามันจะไม่สวยนะ นี่ของชิ้นหน้านะคะ แล้วเวลาแต่งนะของชิ้นหลังนะคะ ให้มันไล่กับไอตัวชิ้นนี้ออกมา อย่าให้มันโก่งมากนะคะ แล้วเราค่อยๆไล่ออก นี่ มาให้มันดูแล้วไล่กับไอตัวเส้นสีแดงนี้นะ ค่อยๆเบนออกมา สังเกตนะคะ ว่าของครูเนี่ยจะให้มันค่อยๆโค้งแล้วลาดไปแบบนี้นะครูจะไม่ให้มันทิ่มเข้าไปตรงๆนะคะ เพราะว่าเวลามันทิ่มเข้าไปเนี่ย เวลาเย็บเนี่ยนะมันจะไม่ค่อยสวยนะคะ เป้าอุตสายานมันขนาดนี้แล้ว แล้วจะทิ่มทำไมอีกใช่ไหมเราก็ค่อยๆไล่มันนิดนึงนะทั้งสองข้างเลยอ่ะ เราก็จะได้นะคะ ตรงส่วนอันนี้ที่เป็นของชิ้นหน้านะ แล้วก็อันนี้สีดำ ที่เป็นของชิ้นหลังแบบนี้ เมื่อเราได้อันนี้แล้วนะ เราก็มาดูเส้นขากางเกงนะคะ เส้นขากางเกงเนี่ยสองสีดำเนี่ยยังเป็นเส้นนี้อยู่ตรงนั้นเนี่ย ตรงนี้เราก็เขียนไปเลยว่าเป็นของ ชิ้นหลัง นะ แต่ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาขีดของส่วนที่เป็น part ชิ้นหน้ากันบ้างนะคะ เราก็ดูว่าชิ้นหน้าเนี่ยกับชิ้นหลังห่างกันเท่าไหร่ อันนี้4 เซนเนาะ เราก็วัด4 เซนเท่ากัน จากนั้นก็เอาไม้บรรทัดตียาวลงมาค่ะ นะ อันนี้นะเสร็จแล้วนะคะในการเตรียมแพทเทิร์นตรงส่วนที่เป็น part กระโปรงกางเกงนะคะส่วนที่เป็นเป้านะจากตรงส่วนด้านข้างนี้นะคะก็จะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะ ฟรีสไตล์ละเพราะว่ามันจะเป็น part ของ กางเกงที่เป็นพวกสะโพกพวกนี้นะเป้าส่วนนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครูเอาไว้ใช้กับคนหลายไซส์มากนะคะก็คนส่วนสูงประมาณสัก165ถึง160ถึง175เนี่ยอันเนี้ยเป้าเนี้ยใช้ได้หมดเลยนะคะน่าจะใช้ได้กับผู้หญิงที่มีตั้งแต่สะโพก สัก89อย่างเงี้ยจนถึงไซส์ L ไปเลยอะไรเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะซื้อ XL ได้ด้วยซ้ำนะ เป้าลึกขนาดนี้นะคะก็ มาลองใช้ดูเพราะว่าเราใช้เป้าสะโพกในหาร3เอาเนาะมันจะค่อนข้างลึกนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการแต่งตัวกางเกงที่เป็นเอวรูดกันบ้าง